One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ พบกับสุขใจสไตล์บ้านส้มอีกครั้งนะครับ วิถีชีวิตพอเพียง สาระข่าวสารดีๆ เมนูอาหารง่ายๆ เคล็ดไม่ลับกับสุขใจสไตล์บ้านส้ม สำหรับวันนี้เราก็มีเมนูง่ายๆ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยครับ รับรองว่าเมนูในวันนี้จะต้องถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนครับ เมนูของเราก็คือปลากระพงนึ่งมะนาวครับ ก่อนจะออกมาหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้ เราไปดูวัตถุดิบและวิธีการปรุงกัน ปลากระพงครับ กระเทียม มะนาว ผักกาดหอม รากผักชี พริกขี้หนูครับ เมื่อเตรียมวัตถุดิบครบแล้ว เราไปลงมือปรุงกันเลย นำซึ้งตั้งเตารอจนน้ำเดือดนะครับ เมื่อน้ำของเราเดือดได้ที่แล้ว ให้นำปลากระพงที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปนึ่งได้เลยครับ เราจะใช้ไฟแรงทำการนึ่งปลาเป็นเวลา 30 นาทีนะครับ ครบ 30 นาทีแล้วเรามาดูกันครับ ปลาของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ พักปลาเอาไว้แล้วเราไปทำน้ำราดกัน นำพริกกับกระเทียมที่เราเตรียมไว้มาโขลกแค่พอหยาบนะครับ และตามด้วยมะนาว น้ำเชื่อม น้ำปลา ผงปรุงรส และน้ำต้มสุกครับ เคล็ดลับในการนึ่งปลาไม่ให้คาวนะครับ คือเราจะใส่ปลาตอนน้ำเดือดโดยใช้ไฟแรงนะครับ ถ้าปลาตัวใหญ่เราจะนึ่งเป็นเวลา 30 นาที แต่ถ้าปลาตัวเล็กเราจะลดลงมาสักประมาณ 15 นาทีก็จะสุกแล้วครับ เราสามารถใช้ปลาอื่นในการนึ่งมะนาวได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นปลากระพงอย่างเดียว เอาเป็นปลาที่เราสามารถหาได้ในช่วงนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นปลานิล ปลาทับทิม หรือว่าปลาแรดนะครับ เราจะใช้หลักการในการนึ่งคือหลักการเดียวกัน ใช้ไฟแรงสม่ำเสมอนะครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ และลองชิมรสดูว่าได้รสชาติตามที่เราต้องการหรือยัง ถ้าได้รสชาติตามที่ต้องการแล้ว เราไปราดลงตัวปลากันเลยครับ เมื่อราดน้ำจิ้มเสร็จแล้วมาแต่งจานก่อนเสิร์ฟกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับปลากระพงนึ่งมะนาว สูตรง่ายๆกับสุขใจสไตล์บ้านส้ม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ รับรองว่าจะมีคลิปดีๆ เมนูอาหารง่ายๆ มาให้ชมกันอีกแน่นอน สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ